ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ อะไรเนี่ย มาอัปเดตใหม่เหรอ เรายังไม่ได้อัปเดตอะไรเลยโดอะไรวะ อ่าไปโอเค ไม่ได้เล่นหลายวันทุกคน ไม่ได้อ้าวเช็คอิน ใช้เลยไหมยังค่อยใช้ทีหลัง โอเคอะไรเนี่ย โอ้ได้ของขวัญด้วย เปิดดีได้เลยบ้าง แบบนี้ก็เรียกว่าเกลือชัดๆอะไรเนี่ยตีนเป็ดเดี๋ยวนะทุกคน มันมันจะมีด่านให้เล่นเยอะแยะมากเลยด่านตีนทองตีนตีนทองใช่ไหม ตีนทองดวลแบบตัวเดือดศึกคนจร ชนะกินไก่อะไรเนี่ย ดูโอชนะกินไก่ อู้ มีการแข่งขันแรงด้วย ชนะกินไก่เดียว เดี๋ยวทุกคนวันนี้ผมจะลองมาเล่น ด่าน เล่นเดี่ยวชนะกินไก่นะลองดูดิ ผมก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะทุกคนด่านเนี่ย พร้อมแล้วก็เริ่มเลยรออะไรครับผมนี่มา ได้เล่นเป็นอาทิตย์แล้วมั้งเกมเนี้ย นะ ไหน พร้อมกันหรือยังทุกอ้าว เกมไวมาก อ้าวอะไรกันนี่ มีเรือเหาะด้วยโอ้โหลงไหนดีทุกคนดูดูลงไหนดีวะลงไหนดีเดียว แบบนี้ก็มีด้วยโอ้โหโดดร่มโดดกันไปหมดละ เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยลงก่อนลงก่อน เรียบร้อยครับผมลงไหนลงไหน โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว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  ได้อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ให้ทำอะไรเนี่ย เฮ้ยได้อะไรวะ ได้อะไร เดี๋ยวเราเราอยู่ในวงอยู่ใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมามีคนมา เฮ้ยโอ้ จับได้ไหม อุ้ยอุ้ยตายสมหน้าสมหน้าเอาดิเอาดิ เอาดิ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 นี่ ไงล่ะ คิดจะเล่นกับพี่หรือน้องน้องหนู อุ้ยจะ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  เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อน โอ้ทุกคนผมไม่มีอาวุธ ไม่มีอาวุธอุ้ย เฮ้ยนี่ไงถังแก๊ส โอ้ยทุกคนผมไม่มีอาวุธว่ะทุกคน ทุกคนผมไม่มีอาวุธเดี๋ยวหาอาวุธก่อน เฮ้ย หาอาวุธก่อนทุกคนหาอาวุธก่อน เราไม่มีอาวุธเลยเยอะดู เดี๋ยว นี่ ได้ลูกขนุนแล้วมามา ไหนไหน เอาดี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  ดี เอาดีเอาดีเอาดี เรียบร้อย สมน้ำหน้า บอกแล้ว อ้าววงบีบแล้วทุกคน วงบีบแล้วโอ้โห ถ้าเกิดมารู้มาเรียนตั้งนานแล้วด่านนี้ เหลืออยู่กี่คนเนี่ย เราอยู่ตรงไหนเหลืออยู่กี่คนเนี่ย รู้แต่ว่าเราเก็บไปแล้วสองศพ เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่เดี๋ยว อาหารอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย airdrop airdrop airdrop
Why is summer only once a year?
มี airdrop ด้วยทุกคนเดี๋ยว ข้ามไปไงอะ ข้ามได้ไหม อ๋อข้ามได้นะ airdrop ไป
Hiya!
ไปแม่งเลยเอาดิมา ไหนวะ เรียบร้อย โอ้เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน โอ้ยมึน นี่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 โอ้ดีโอ้ดีโอ้ดี อุ้ย โอ้ยทุกคน ไม่โล ได้อันดับสาม โอ้ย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  โอ้โห กะว่าจะชนะสักหน่อยไม่เป็นไรทุกคน อย่างน้อยเราก็ได้ที่สาม นี่ครับผม ได้ที่สามไม่มีก็เลยนะแพ้ก็คือแพ้นะ สำหรับใครที่เข้ามาดูก็ขอบคุณขอบใจด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะขอบคุณครับ